สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มท้าอาจารย์ปรเมศวร์วางเดิมพันใครชนะจ่ายเงินช่วยเหลือความคืบหน้าล่าสุด ษิทรา เบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มทนายความของลุงพลได้ไลฟ์สดผ่านทาง YouTube เล่าเหตุการณ์ว่า ตนนั้นทราบว่าจะมีการออกหมายจับและเคยยื่นคำร้องต่อศาลมาแล้วว่าหากมีการออกหมายจับจะต้องไต่สวนก่อนแต่ทุกอย่างก็เงียบไปกระทั่งก่อนวันที่ 1 มิถุนายนตนได้คุยกับลุงพลให้ลุงพลมาหาที่บ้านและคุยกันว่าจะต้องไปมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคนดูแลเรื่องดังกล่าวและไม่ใช่เรื่องที่แปลกที่ลุงพลจะไปมอบตัวที่นั่นซึ่งตนได้ติดต่อไปหาที่ทางโฆษกตำรวจ ก่อนจะเข้าไปมอบตัวแล้ว และท่านก็บอกว่าเข้ามาได้เลยไม่มีการดักจับกลางทางอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามก่อนจะเข้ามอบตัว มีท่านผู้การโทรมาบอกว่า ไม่สามารถมอบตัวที่สตช.ได้เนื่องจากเป็นนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ไปมอบตัวที่สน.ปทุมวัน แต่มีคนแจ้งมาว่าทางสน.มีการเตรียมกำลังตำรวจไว้เรียบร้อยแล้วตนจึงตัดสินใจพาลุงพลไปมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติสุดท้ายผิดคิวลุงพลเข้าไปยังห้องโถงกลาง และอยู่กับผู้บัญชาการตำรวจซึ่งยืนยันว่าไม่ได้แอบไป เพราะเข้าไปมอบตัวตามที่แจ้งไว้แต่ก็ถูกตำรวจท่านหนึ่งใช้อำนาจจับกุมทั้งที่กำลังเข้ามอบตัว ทนายตั้มยังได้ท้า อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมอดีตอัยการสำนักงานอาญาธนบุรีวางเงินคดีลุงพลอีกด้วย นอกจากนี้ ทนายตั้มยังแชร์ลิงก์ข่าวของสำนักข่าวไทยโพสต์หัวข้อข่าวระบุว่าหน่วยทนไม่ได้ดักคอกมธ.โดนทนายดังยืมมือขอหลักฐานคดีลุงพล โดยทนายตั้มระบุข้อความว่า พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนน่าจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปเยอะเลยนะครับ ใครจะเอาสำนวนสอบสวนไปให้คณะกรรมาธิการดู เพิ่งจะเห็นท่านเองเป็นคนเปิดประเด็นมาเรื่องนี้จะมีการเรียกตำรวจมาสอบเกี่ยวกับการออกหมายจับและการจับที่ผมมองว่าเป็นการเกินกว่าเหตุ ไม่มีใครอยากรู้สำนวนการสอบสวนเลยเพราะถึงแม้ไม่ต้องเปิดก็เดาได้แล้วว่าพยานสอบมาหลายร้อยปากพอถึงศาลรับรองตัดเหลือไม่เกิน30ปาก ส่วนเรื่องสำนวนการสอบสวนถ้าผมอยากจะทราบจริงๆรอได้ครับตอนนี้กระบวนการพิจารณาในศาลเขาให้เปิดพยานหมดแล้ว จะจู่โจมพยานแบบสมัยท่านยังรับราชการไม่ได้ตอนนี้กฎหมายอัปเดตไปเยอะแล้วครับลุ้นคดีนี้ให้ฟ้องให้ได้ก่อน ถ้าถึงศาล จะมีวันนัดพร้อมสอบคำให้การและวันตรวจพยานหลักฐานครับพอถึงวันนั้นผม ก็จะทราบแล้วครับว่าสำนวนแน่นหนาหรือไม่มีอะไรในกอไผ่เลยความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มษิทรา เบี้ยบังเกิดได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook และมีการแชร์ข่าวซึ่งเกี่ยวข้องกับทนายตั้มโดยข่าวนั้นนะครับมีชื่อข่าวว่า หน่วยทนไม่ได้ดักคอกมธ.โดนทนายดังยืมมือขอดูหลักฐานคดีลุงพลซึ่งทนายตั้มนะครับได้ออกมาตอบโต้นะครับเป็นข้อความดังนี้ พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนน่าจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปเยอะเลยนะครับ ใครเขาจะเอาสำนวนสอบสวนไปให้คณะกรรมาธิการดู เพิ่งจะเห็นท่านเองเป็นคนเปิดประเด็นมาเรื่องนี้เขาจะมีการเรียกตำรวจมาสอบเกี่ยวกับการออกหมายจับ และการจับที่ผมมองว่าเป็นการเกินกว่าเหตุ ไม่มีใครอยากรู้สำนวนการสอบสวนเลยเพราะถึงแม้ ไม่ต้องเปิดก็เดาได้แล้วว่าพยานสอบมาหลายร้อยปากพอถึงศาลรับรองตัดเหลือไม่ถึง30ปาก ส่วนเรื่องของสำนวนการสอบสวน ถ้าผมอยากจะทราบจริงๆรอได้ครับตอนนี้กระบวนการพิจารณาในศาลเขาให้เปิดพยานหมดแล้วจะจู่โจมพยานแบบสมัยท่านยังรับราชการไม่ได้ ตอนนี้กฎหมายอัปเดตไปเยอะแล้วครับลุ้นคดีนี้ให้ฟ้องให้ได้ก่อน ถ้าถึงศาลจะมีวันนัดพร้อมสอบคำให้การและวันตรวจพยานหลักฐานครับพอถึงวันนั้นผมก็จะทราบแล้วว่าสำนวนแน่นหนาหรือไม่มีอะไรในกอไผ่เลย เราลองมาฟังเนื้อหาในข่าวบางช่วงบางตอนนะครับ ที่ทนายตั้มนั้นถูกใส่ร้าย 6 มิถุนายน 64 พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมโพสต์ข้อความเรื่องของกระบวนการยุติธรรมต้องปราศจากการแทรกแซงระบุว่าคดีน้องชมพู่เสียชีวิต เกิดมานานประมาณปีเศษ เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจและพนักงานสอบสวนที่จะต้องทำการสืบสวนสอบสวน ให้ได้ข้อยุติ ว่าน้องชมพู่เสียชีวิตเองหรือมีผู้ทำให้เสียชีวิต ถ้าเสียชีวิตเองจะไม่เป็นความผิดอาญาพนักงานสอบสวนเพียงแค่ทำสำนวนชันสูตรพลิกศพ เพื่อพิสูจน์ให้ได้ข้อเท็จจริงว่าผู้ตายเป็นใครตายที่ไหนตายเมื่อไรตายอย่างไรก็เท่านั้น แต่ถ้า มีผู้ทำให้ตายจะเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน ที่จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ให้เห็นความผิด ว่ามีการกระทำความผิด อาญาฐานใดเกิดขึ้น ฆ่าผู้อื่นหรือกระทำโดยประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและพิสูจน์ให้ได้ว่าใครคือผู้กระทำความผิด เพื่อติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีต่อไปและมีบางช่วงบางตอนนะครับของเนื้อหาข่าวมีข้อความดังนี้ มีข่าวมาว่ากรรมาธิการคณะดังกล่าวเด้งรับ จนถึงขนาดจะเชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพนักงานสอบสวนมาชี้แจงถึงพยานหลักฐานที่ขออนุมัติออกหมายจับในคดีดังกล่าวในวันที่ 16 มิถุนายน 64 โดยตั้งประเด็นว่าอาจจะเป็นการขออนุมัติออกหมายจับโดยมิชอบซึ่งถ้าหากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพนักงานสอบสวนนำพยานหลักฐานไปชี้แจงต่อกรรมาธิการตามคำร้องของทนายลุงพล แล้วล่ะก็จะกลายเป็นการไปเปิดเผยไฮโลให้ทนายลุงพลแทงก็เท่านั้นเอง ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มย้ำชื่นชมสรยุทธ์ติงใช้แฮชแท็กเซเลบคดีฆาตกรรม ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มย้ำยังติดตามชื่นชมคุณสรยุทธ์มานานอยากให้เป็นตัวอย่างสื่อมวลชนที่ดี มีการติงว่าใช้แฮชแท็กเซเลบคดีฆาตกรรมหมิ่นเมการหมิ่นประมาทลุงพล ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง หลังจากตำรวจออกหมายจับลุงพลหรือนายชัยพลวิภาหนึ่งในตัวละครสำคัญของคดีน้องชมพู่งานนี้พอมีข่าวออกไป ก็มีชาวเน็ตติดตามกันอย่างต่อเนื่องโดยคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวคนดังได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเกี่ยวกับคดีดังกล่าวพร้อมทั้งการใช้แฮชแท็ก เซเลบคดีฆาตกรรมงานนี้แฟนคลับเลยมาคอมเมนต์กันอย่างดูเดือดทันทีจนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์นั้น ล่าสุด นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มทนายความของลุงพลได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube พูดถึงประเด็นดังกล่าวโดยมีเนื้อหาว่า จริงๆผมติดตามคุณสรยุทธ์มานานและชื่นชมด้วยแต่ที่คุณสรยุทธ์พูดถึงคดีลุงพล โดยใช้แฮชแท็ก เซเลบคดีฆาตกรรมนั้นผมรู้สึกไม่สบายใจเพราะเป็นเหมือนการยืนยันว่าลุงพลเป็นคนร้ายก่อคดีและยังเป็นการหมิ่นเหม่การหมิ่นประมาทลุงพลด้วยเพราะคดียังไม่ถูกตัดสิน เป็นเรื่องการเริ่มต้นซึ่งผม ไม่เข้าใจเจตนาที่พูดแบบนี้แต่คุณสรยุทธ์ก็ออกมาพูดชัดเจนแล้วว่ามองแต่เรื่องคดีไม่มองเรื่องอื่น สิ่งที่คุณสรยุทธ์ออกมาพูดผมอยากส่งกำลังใจและอยากฝากคุณสรยุทธ์แนะนำสื่อมวลชน ให้เป็นแบบเมื่อก่อนที่คุณสรยุทธ์รายงานข่าวซึ่ง ไม่เหมือนตอนนี้ที่มีแต่การสร้างความเกลียดชัง คุณสรยุทธ์เป็นตัวอย่างที่ดีไม่ชี้นำรายงานข่าวตามความเป็นจริงหวังว่าการกลับมาในครั้งนี้จะเป็นตัวอย่างผู้สื่อข่าวที่ดี และอยากวอนสื่อมวลชนอย่าใช้อารมณ์ตัวเองในการอ่านข่าวสุดท้ายอยากจะติงคุณสรยุทธ์เรื่องแฮชแท็กเซเลบคดีฆาตกรรมนิดนึงซึ่งผมไม่มีเบอร์ส่วนตัว เลยต้องออกมาพูด ช่องทางนี้